อู้ ไปเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่ที่มา Sukhothai พี่น้องเขามาคล้องแมคโครพี่น้อง ที่ได้ปลากดตัวใหญ่ๆนะครับผมแต่มันยางลุยบ่ได้หรอกครับน้ำมันหลายแล้วครับเนี่ย ใส่กระแยงปลารถพี่น้องบาทแรก รุดระบบปลารถ
มันรุดดอกดึง ดึงอย่างเดียว
ถึงอย่างเดียวพี่น้อง
หัวมันห้อยลงไปแล้วเนี่ย
นักเบิ่งพี่น้องปลาสอยสิเป็นยังไง มองยืนก็ยืนยากพะโลครับผม หรือสิลุยก็ลุยน้ำ
ลุยขอบก็บ่ได้
ลุยขอบไปเลย
เหมือน
นำก็สิเพียงข้อไปละเดี๋ยวรอมึงก็พี่น้อง บนนั้นก็สิลุยเอาไปเลยครับ โอ้แต่ไง บรรยากาศก็ ยังสิล่ะพี่น้องมื้อนี้
อึมครึม
อึมครึมครับ
นู่นมืดมา
ตกแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
มืดไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันสิตกอีกในบ่นี้รอบนี้ มันเหมือนมากคักกะสิ บ่คือกลับเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เอาย่อปากใหญ่มันนำซ้ำมันนี่ โอ้ปากแง่ง้พี่น้องเอ้ย
โอ
แล้วก็ปลาแง่งนะครับ เห็นตัวปลาบ่เนาะ
เห็นอยู่
โอ้ยปลูกอยู่พี่น้อง คุณละ
โลละหลายบาทเลยเนี่ย
โอ้บักหลายนึงพี่น้องเอ้ย
โลหลายตังค์เลยนะ
พอปรากฏไงครับ อย่างไรก็ฝากไปน้ำครับพี่น้องครับใครสนอกสนใจย่อพี่น้องย่อดำย่อขาวกระโปรงย่อพี่น้องก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามเลยครับผม หรือจะเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับสนอกสนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับมีบริการจัดส่งให้กันพี่น้อง เอาปลากระแง่งพี่น้องแล้วเอาปลากระแง่งนี่ละ ตามฝน สิตก
เอาไปพี่น้อง
หรือปลามันถ่าฝนก็บ่ฮู้
จัก
แล้วน้ำฟังนี่ก็สิพอได้อยู่รอบนี้ เดี๋ยวมันก็จะข้าวกัน มันก็สิลุย เปียกไปอีกนี่
ไปอาบน้ำหันแหล้ว
ปลามันบ่วนดีพี่น้อง
เอาปลายังวิ่งออกไปเลยดอก
โอ้ยปลาขี้เดือดน้อย
วางยอยากยอปากมันโตด้วย โอ้ย มองยืนยาก
นั่น ลองนี้น้องโอ้
ปลาขยงเลย
ปลาขี้เงี้ยพี่น้อง ปลาขี้เดือดบ่นับ โอ้ตัวงามอยู่เด้อปลากระแยง
ฝนลงเม็ดแล้วดิ แม่นบ่
ฮะ
ฝนลงเม็ดแล้วบ่
ฝนลงเม็ดอีกแล้วครับ
ยิบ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 มัน
เดี๋ยวมันก็ตกตกหยุดเลยพี่น้องเดี๋ยวมันก็หาฝนลงเม็ดหาปลาติดดีครับ ปลา สอยก็เริ่มมาแล้วครับเนี่ย สองตัว แต่มันต้อง ลุยแล้วมันจะเป็นน้ำมวล
อือ ต้องยอปากหน่อยกว่านี้
นี่มันไปสอบพี่น้องเลย
นักเลย
สถานการณ์ <laughs> ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้ว
น่าโดดแล้ว
ไม่เลยพี่น้อง
โอ
นี้
ปลาขยงมาแล้ว
่ สามตัวครับผม วันนี้ลิ้นปลาติดดีขึ้นมานี่วะ
ก็บ่ฮู้คือกัน <laughs>
เดี๋ยวก็หวนพี่น้อง
ไม่ก็รู้
ตัวกับพวกกี่ห้าครับผม
หมุนขายอใหม่
ดูนะ
หมุนขายอใหม่บ่ได้ไหม
เดี๋ยวครับ มันลงมาไก่ว่าอะไรพี่น้อง
ลงมาได้มือ
ลงบ่ได้ครับผม
ไหลรัวๆลงไป
ขาย่อมันบดอะไรบ่
ข้างหน้ามันไอ้นี่ไป ข้างหน้ามันโกงเห็นไหม มันเอ็น
หมุนทางไหนหมุนนะ ปลากับบ่วนนี่เย็น
ปลาหน่อย
ปลาหน่อย มันปลายังนะอ่ะ ตอนนี้ก็ ตื่นเต้นกับปลากระแยงพี่น้องเลย
ติดดูๆเด้อ
ดีเด้อสุดแล้ว ไม่แล้วพี่น้องไม่แล้ว
โอ้
โอ้สองตัวพี่น้อง
สองตัวเลย เก็บปลาขยงมา
อันที่พ่อเป็นฝูงคือสิว่าพ่อพี่น้องมันนี่ปลาสอยเพราะว่าน้ำมันบ่ไหลนะครับ
ท่อเขาวางสูง
ท่อก็ว่างสูงครับ
ไม่ไหลไม่ได้ต้องน้ำมาเยอะกว่านี้ถึงจะไหล
โอ้ไปข้างบนข้างไปแง่งบ่รอบนี้ มาเลยพี่น้องสิงแล้วโอ้
สอง
สองตัวก็ปลาสอยตัวหนึ่งพี่น้อง
ยังไปไผ่เนี่ย
ยังไปไผ่
สีไปคือมันขยงอันนี้เนี่ย
เอา ยกไปเงินไหลลงไปเลยครับผม
เปียกคือเก่า
มันเปียกอยู่แล้ว
เปียกคือเก่า
มันหายืนหมองมันๆนะยืนง่ายๆนะ
นี่ไหนวะ ขี้ตมมันไหล
มันลุยมันหันมันสิลุยมันก็ ย่อปากไง
ยืนยาก
แล้วก็ปากกันแย่งไงครับเอาละตัวสองตัวนี่นะ
มันเดินยากอะ
โลนึงก็ได้อยู่ได้80 บาทอยู่เลยนะ นี่กับว่าพ่อกันนะพี่น้องปลาแย่ง คนก็สร้างเรื่อยๆครับผม
ทำแล้วโลละร้อยพุ่นเด้อ
มาบ่เคล็ดเลยพี่น้องไปขายสดเลยครับ บ่ได้นั่งเคล็ดนั่งหยังเลย นั่งเคล็ดมันก็ได้ราคาไปอีกครับขึ้นไปอีกราคา ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว
นะ
นี่ดิ อ้วนลูกปุกอยู่พี่น้องเลย
ขายอมันไม่มีสักดีสักอันเลยขานุ่น
ฮะ
<laughs> ขานุ่นใส่ใหม่ก็อ่อนคือเก่า อือหือ
โอ้
ปลาเข็ง
ปลาเข็งแก่พี่น้อง กับปลาสอยหน่อยตัวนึง แม่งเห็นบ่เนาะกล่อง
เห็น ซูมเอา
ใบใหม่ครับ อ้าย รอน้ำพุนี่พี่น้อง พอปลาสอย ปลากระแง่งครับผม
โอ้ โอ้
โอ้ ปลาบูพี่น้อง
ปลาบูกับปลาเค็ง
ปลาบูกับปลาเข็งครับผม
ตกใจคิดว่าปลาคาสเตเนีย คิดว่าปลาโกดารินบัวบัวขึ้นมา
ปลากระแยงมีบ่รอบนี้
ดึงแล้ว
ถึงแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
โอ้โห
ปลากระแยงไหมพี่น้อง กับปลาสอยปลากีเดือด โอ้ยปลากีเดือดหน่อย
ไปกินเดินขึ้นไปตัวโต เวียงยอมไปไม่ไกล
โอ้ยจริงๆหนักเนาะ
มองยืนยากเลยนะ โอ้
โอ
โอ้
้
ยปลาโหลด
เอ้ยปลาโหลดพี่น้องเอ้ย
ตัวบางใหญ่หนึ่ง
ตัวบางไงพี่น้อง
นู่นปลาซอยปลาซอย
เอาปลาสอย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  โดนๆก็สิพอปลาสอยพี่น้องเอ้ย
โอ้
เอาติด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  เอาตักเอาพี่น้อง รุ่นซอยครับพี่น้อง สิปลาเมื่อไปบ่
ทรมานเหลือเกิน
เมื่อขนาดพี่น้องคลิปนี้พี่น้อง ไปคว้างไหนกับบ่ติดครับมื้อนี้ ไปยังคว้างแล้วมื้อนี้
3
สี่
4 5 คลอง
เกือบ10 หม่องแล้วพี่น้องมื้อนี้
5คลองคลองนี่ละมั้งนี่
หาคว้างครับเนี่ย เหมือนบ่ไม้กับบ่ไม้เนาะมันว่ามีน้ำแล้วมันสิมีปลาเด้
ปลาขึ้นเมื่อคืนอีกเด้ มองเคยได้ ติดดีไปก็ว่าติดคือเขา
เอาแนวนอนมาได้พี่น้องปลาอยู่เนี่ย
นึกอยากติดก็ติด
ก็เลยมาดักเอาเบิ่งคลองนี่พี่น้องก็ยังพอได้ปลากันแย่งอยู่ครับ ปลาแย่งปลาสอย
ปลายังอีก ปลากีเดิด
โอ้ยปลากีเดือดหน่อยพี่น้อง
ปลาขยงไปใส่แล้วล่ะ
นี่ดอก มองแรกก็ติดดีพี่น้องปลาอย่างเงี้ย
อู้ ไปเลย
โอ้
ยังไม่มาถึงยอดี
โอ้ยอยู่พี่น้องเลย
<laughs>
จะย่อจะกล่องเขียนมาบ่เนี่ย
โอ้ปลาคอไหม
ปลาคอใหญ่พี่น้องว่าหัน อยู่หุ่นหรืออยู่ปลายเลยว่าหัน
มีปลายหุ่น
ปลานี่
เขย่า
ติดเลยพี่น้อง
ปลาคอหลายเลยนี่
หลายครับห้องนี่พี่น้อง
พอขึ้นลงไปเรื่อยนะ
ติดงาใหม่ นี่เด้
น่ะ ปลาสร้อย
ปลาสอยพี่น้อง
น้องเบี่ยงมาทางนี้เนี่ยวางได้ปะ
ทั้งผิวบ่
เออ ลองดู
เบิ่ง
มันจะติดปะ จะติดงาใหม่ปะ
บ่ฮู้ว่าข้างล่างเป็นไงพี่น้องวัดไปเลยครับเนี่ย ขาดก็ขาดไปเลยครับย่อ ไปเลยปลาคอ น่าจะเข็นอยู่มั้งอยู่
เธอมาเลยแหละ
น่าจะโลกลัวพี่น้องโลนึงได้ครับแต่ตัวใหญ่เต๋อครับ โดดไปเลย มาดูนะปลาสอยนะพี่น้อง ตัวสองตัวนี่ครับมองนี่ ครับไม่ยอมมายกเบิ้งครับว่ามันหาน้ำมากจะพอได้เขามายกครับผม แต่มันหกคักๆละ
กลัวผักตบมันจะเยอะ
ครับฝนน้ำมาพักโตก็สิมาอีกมองนี่
ไม่มีหมองจะว่าง
ว่างเปล่า เบิดแห้งแล้วพี่น้องมันนี่ โอ้ไหวครับ เมื่อยขนาดพี่น้อง โอ้ยอย่าไปคล้องไหนมันบ่ติดแล้วพี่น้องปลา ก็ยังดีได้ปลากระแยงพี่น้องได้ปลากระแยงกลับบ้านครับมื้อนี้ ได้ทอดนึงนะครับ มัดแห้งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว จะไปดูกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้บ่มาครับ เดี๋ยวมื้ออื่นว่ากันไหมพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับผม เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม